สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ไหนๆมีเรื่องข่าวสารลือกันไปต่างๆนานากันแล้ว ทีนี้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็เลยโยงไปที่นักกีฬาวอลเลย์บอลรัสเซีย ที่ตอนนี้พวกเขาพักยาวกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งที่ไปที่มาก็มีอยู่ว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติรัสเซียที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหพันธ์วอลเลย์บอลรัสเซีย เพื่อเป็นการตอบสนองต่อการรุกรานยูเครนของรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติจึงได้ระงับทีมชาติ สโมสรและเจ้าหน้าที่ของรัสเซียทั้งหมด ซึ่งมีผลกับการแข่งขันในระดับโลกนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่านักกีฬาอาจจะมีสิทธิ์ไปเล่นวอลเลย์บอลอาชีพต่างแดนได้ ขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นจะยอมรับนักกีฬาคนนั้นหรือไม่ โดยก่อนหน้านั้นนะครับ จาจ้าซานดิเอโก นักตบสาวร่างโย่งชาวฟิลิปปินส์ที่มีข่าวว่าโอนสัญชาติไปยังญี่ปุ่น หรือว่าวากัตที่ล่าสุดโอนสัญชาติไปยังตุรกี และเห็นฟอร์มกันแล้วในเนชั่นลีกล่าสุด ดังนั้นตอนนี้เราย้อนไปดูประวัติสาวนักตบรัสเซียกันครับ หากไปดูกันแล้วต้องบอกกันเลยครับว่าพวกเขาไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าผมนำภาพพวกนี้ในลิสต์ประวัติของพวกเขามาให้ดูกันก่อนครับ และแล้วสาวคนนี้ อารีนา สเกเจสนา เฟโดรอฟเซวา สาวผมทองที่อายุเพิ่งเพียง สิบเก้า ปี เธอสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เธอมีความสามารถหลากหลาย ทั้งการเสิร์ฟที่มีโอกาสเป็นคะแนนสูง การทะลุทะลวงหัวเสา ดังนั้น แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหลายท่านบอกว่า หากเธอคนนี้มาอยู่ร่วมกับทีมสาวไทย โดยการย้ายสัญชาติมานั้น จะทำให้สาวไทยได้มีโอกาสไปโอลิมปิกได้แน่ ในเมื่อทีมวอลเลย์บอลรัสเซียไม่มีความหวังในอนาคตที่จะสานฝันต่อกับกีฬาชนิดนี้ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยบางส่วนนะครับ ซึ่งอาจจะมีหลายท่านเห็นด้วยหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละท่านครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ